สวัสดีค่ะ พบกับนุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปพยากรณ์อากาศล่วงหน้านะคะ ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 20 กันยายนค่ะ พร้อมกับปักหมุดให้กับ FC ทุกท่านที่ขอมานะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ นุ้ยต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนค่ะที่ไว้วางใจนุ้ยให้นุ้ยปักหมุดให้ในครั้งนี้นะคะ นุ้ยขอไม่เอ่ยชื่อค่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยนะคะ ในช่วงวันที่ 11 ถึง 20 กันยายนค่ะ ทั่วไทยนะคะยังมีฝนตกต่อเนื่อง ฝนก็ยังตกชุ่มฉ่ำนะคะ หนักเบาสลับกันไปในแต่ละวันค่ะ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ก็เกิดจากปัจจัยหลายอย่างนะคะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในช่วงนี้ก็มาจากร่องมรสุมค่ะ ยังพาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลาง มีการสวิงตัวขึ้นลงค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม ยังมีกำลังปานกลางค่ะ จึงทำให้ทั่วทุกภาคมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ และยังต้องเฝ้าระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดใกล้เชิงเขานะคะ และทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะสำหรับคลื่นลมนะคะ ก็เริ่มอ่อนกำลังลงบ้างค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ค่ะ ข้อมูลนะคะอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ และตอนนี้ค่ะ ปักหมุดตามคำขอนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มีฝนนะคะในวันนี้ช่วงบ่ายค่ะ ยาวไปจนถึงช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้เลยค่ะ ฝนก็มีทั้งหนักและเบาสลับกันไปนะคะ และฝนตกอีกทีนะคะ ก็เป็นช่วงบ่ายๆค่ะ จังหวัดพิจิตรค่ะอำเภอทับคล้อวันนี้ก็มีฝนนะคะ ช่วงดึกค่ะ ตกยาวไปจนถึงเช้ามืดนะคะ แล้วก็ตกอีกทีตอนบ่ายค่ำค่ะ ฝนปานกลางถึงหนัก ที่อำเภอเมืองมีฝนช่วงดึกค่ะ และก็ตกยาวไปจนถึงช่วงเช้ามืดเช่นเดียวกันนะคะ และก็ตกอีกทีคือช่วงเย็นค่ะ ฝนในช่วงเย็นค่อนข้างหนักค่ะ ที่อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี มีฝนตั้งแต่ช่วงบ่ายวันนี้เลยค่ะ แล้วก็ตกอีกทีนะคะ ช่วงค่ำๆประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มค่ะ และสำหรับวันพรุ่งนี้ก็มีฝนช่วงเย็นนะคะ ฝนหนักค่ะ ปริมาณฝนสูงสุดในช่วงเย็นที่วัดได้นะคะ 2.6 มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี มีฝนปานกลางช่วงเย็นค่ะ และตกอีกทีค่ะ ช่วงค่ำๆประมาณ 2 ทุ่มตกถึงประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะคะ ฝนหนักค่ะ และสำหรับวันพรุ่งนี้ก็มีฝนนะคะ ในช่วงประมาณตี 2 ตี 3 และก็ตกอีกทีช่วงดึกค่ะ ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้นะคะมีฝนตกถึงช่วงค่ำค่ะ ฝนเล็กน้อย และก็ตกอีกทีนะคะ ช่วงเช้าประมาณตี 1ค่ะ ยาวไปจนถึงช่วงเช้ามืดนะคะ สายๆก็ตกอีกรอบนึงค่ะ ฝนปานกลางถึงหนัก ที่อำเภอทับทันจังหวัดสุรินทร์วันนี้ค่ะ ฝนตกตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นเลยนะ ตกอีกทีก็ช่วงดึกค่ะ ยาวไปจนถึงวันพรุ่งนี้ช่วงเช้ามืด และช่วงสายก็มีฝนตกเล็กน้อยนะคะ และตกอีกทีค่ะ ประมาณช่วงเย็นนะคะ ที่จังหวัดโคราชอำเภอโนนสูง มีฝนหนักค่ะช่วงค่ำประมาณช่วง2ทุ่มตกไปจนถึง3ทุ่ม4ทุ่มนะคะ และพรุ่งนี้ค่ะก็มีฝนช่วงเช้ามืด ประมาณตี 2ตี 3ค่ะ ตกอีกทีก็เป็นช่วงค่ำๆเลยนะคะ และช่วงนั้นฝนก็หนักค่ะอำเภอพิมายก็คล้ายกับอำเภอโนนสูงค่ะ มีฝนตั้งแต่ช่วงบ่ายและตกอีกทีก็ช่วงค่ำนะคะ ฝนหนักค่ะ และสำหรับวันพรุ่งนี้มีฝนช่วงเช้ามืด ช่วงนั้นก็ฝนหนักนะคะ ตกอีกทีตอนสายและตอนบ่ายค่ำค่ะ ที่อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้นะคะ ฝนช่วงเย็นฝนปานกลางถึงหนักค่ะ และสำหรับวันพรุ่งนี้ฝนตกช่วงตี 1ถึงตี 3ตี 4นะคะ ฝนหนักค่ะ แล้วก็ตกอีกทีช่วงค่ำค่ะ ช่วงนี้ก็ฝนหนัก ปริมาณฝนสูงสุดในช่วงนี้นะคะ ประมาณ 3.5 มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์มีฝนตกตอนดึกนะคะ ประมาณ 3 ทุ่มค่ะ และสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ มีฝนช่วงเช้า ปริมาณฝนที่วัดได้นะคะ ประมาณ 0.3 มิลลิเมตร และช่วงเย็นค่ะ อีกรอบหนึ่งปริมาณฝนที่วัดได้ 0.6 มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย ฝนหนักช่วงดึกๆนะคะ ปริมาณฝนสูงสุดที่วัดได้ 4.7 มิลลิเมตรค่ะ ตกยาวไปจนถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้เลยค่ะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย